สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube เล็กๆครับ วันนี้จะ ถ่ายบรรยากาศ บนถนนในกรุงเทพให้ดูว่า วันสงกรานต์ วันนี้ทางด่วนฟรีหมดเลย ทางด่วนมอเตอร์เวย์บูรพา เฉลิมมหานครฟรีหมดเลย นี่ชุดสงกรานต์ต้องใส่ ลายดอกแบบนี้แหละครับ อันนี้คือถูกต้อง ตอนนี้ความร้อนอยู่ที่ อุณหภูมิ อยู่ ตอนนี้อยู่หน้าคลองเตยครับผม กำลังจะไปขึ้นทางด่วนกลับบ้าน อุณหภูมิอยู่ที่ 36 ครับผม อาจจะร้อนกว่านั้น ก็ได้นะ อาจจะเกิน 36 แต่ในรถนี่ 36 ในรถนี่ 36 เปิดแอร์เบอร์ 24 เลย ตอนนี้ก็ มาชมกันอีกเล็กน้อยว่า จะไปขึ้นทางด่วน ขึ้นทางด่วนครับผม อย่าล่มเด้อล่ะ อย่าล่มเด้อ สมัยก่อนถ้าไม่มีสงกรานต์เนี่ยถนนกรุงเทพจะไม่ว่างตอนนี้ว่างแทบทุกวัน ถนนล้างแทบทุกวัน มาเลยมาเลย ขึ้นทางด่วนฟรีกันเลยครับวันนี้ สนุกแลน สนุกแลนฟรี เนี่ยบ่ฟรีก็คือน้ำมันนี่แหละครับ นี่ มาแล้วทางด่วนพระราม 4 พระราม 4ใครเคยลงมากรุงเทพบ่ครับ นี่ฟรีครับผม วันครับไปขึ้นฟรีปกติ50 บาทเลยครับนี่ครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีร่ำรวยเงินทอง ในวาระดิถีปีใหม่ไทยครับผม ร่ำรวยตลอดปีมีเงินใช้ตลอดไปสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงครับผมสาธุครับผม ขอบคุณมากครับ โซ่เสือได้หรอกอีกจังหน่อยแนวว่า มันเข่ากับเสือสงกรานต์บ่เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู สนามฟุตบอล ทีมยักษ์ใหญ่จากคลองเตยครับผม นี่กำลังจะทอดแล้ว นี่แหละครับ เห็นเสา เห็นไฟสปอตไลท์แล้วครับ เสาไฟสปอตไลท์ครับ ฟอร์มดีมากครับผมท่าเรือ 3 ฟอร์มหลังแพ้ 2 ชนะ 1 ครับผม นี่ครับผมการท่าเรือ FC ทีมที่เชียร์อยู่ประจำนี่แหละครับ นี่ ทีมที่ยิ่งใหญ่จากคลองเตยครับผม แน่ไม่แน่นี่ ผ้าพันคอยังมีได้นี่ ครับผม ขอจบเท่านี้นะครับ รถบรรทุกไล่ตำดากมาแล้วครับ เดี๋ยวเขาสิตำดากเอาได้นั่น คุณเห็นแต่ ที่มาขั้นบอกไงนั่นคุณ ขาวเมาเมา โอเคครับ